สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินยำวุ้นเส้นนำกันค่ะพี่น้องค่ะยำวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ อีกมื้อนึงค่ะพี่น้องค่ะอยากกินเมนูยำยำอีกเด้อค่ะเด้อกินต่อๆกันไปเลยเนาะค่ะเนาะให้มันแซ่บๆพี่น้องค่ะ เอาเอาเทลงเลยเด้อค่ะเด้อ ยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องค่ะนี่ เยอะมากเลยเด้อค่ะเด้อยำวุ้นเส้นทะเลตามเคยค่ะพี่น้องค่ะเนาะ กินยำวุ้นเส้นวันแม่แล้วพี่น้องค่ะหลังวันแม่ก็กินยำอีกเด้อค่ะเด้อ ของแซ่บค่ะพี่น้องค่ะของแซ่บค่ะ กินบ่เบื่อเลยเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องเอา อลังการงานสร้างคือเก่าตามเดิมเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องมา กินนำกันแซ่บๆจ้ะนี่จ้ะ ยำวุ้นเส้นจ้าแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ อืม มื้อนี้ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะเด้อ กินคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะใช้มือเนาะค่ะเนาะนั่งกินกับลูกยังใส่สอนและซ้อนซ่อมเด้อค่ะเด้อวันนี้กินคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะเนาะลูกๆบ่อยู่ขอใส่มือเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันกินยากค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันจะดีดเข้าตาเด้อค่ะเด้อกินกับลูกยังใส่มือเนาะค่ะเนาะอ่ะโอ้ใส่สอนเนาะค่ะเนาะ <coughs> วันนี้กินคนเดียวค่ะพี่น้อง มามามาค่ะพี่น้องค่ะ วุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อเส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เออเอาเอา น้องกับลูกใส่อย่างนี้กับพี่น้องค่ะซ่อนก็ซ่อนซ่อม วันนี้ลูกไม่อยู่ค่ะพี่น้องกินคนเดียว ใช้มือเนาะค่ะเนาะ อืม ผักเดิมๆนะค่ะเด้อ ผักที่เหลือจากงานวันแม่นี่แหละค่ะพี่น้อง หลายมื้อแล้วยังสดใสคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะผัก อืม เหมือนเดิมยังไม่เสียนะค่ะเด้อ กินได้ค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเลอีกเด้อค่ะเด้อ อ่ะ อืม ปลาหมึกค่ะพี่น้องครับ นี่ ปลาหมึกจากปลาหมึก อืม กรอบอร่อย อืมหืมหืม กุ้งค่ะกุ้ง อืม ผักต้นหอม อือหือ ลูกชิ้นปลาทั้งสองอย่าง อืม แซ่บ อือหือ แซ่บมากพี่น้อง อือหืออือหืออือหือ มาค่ะมา โอ้ยแซ่บครับพี่น้องค่ะ <coughs> อืม อือหือ ผักตั้งหัวฝรั่ง อือหืออือหือ อืม อันนี้เขาไปปั้นรถหนาท้องหน่อยพี่น้องพักอันนี้แล้ว อืม อือหือ สุดแซ่บ อือหือ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ปลาหมึก อืมตามไป กุ้ง อืม อืม ตามกันไปนำประชันกันพี่น้อง ตามเหมือนขบวนรถไฟเลยเด้อค่ะเด้อ หอม อือหือ วุ้นเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติกลมกล่อมพี่น้องคะ เปรี้ยวนำ เผ็ดแล้วก็หวานตามพี่น้อง เปรี้ยวกับเผ็ดมาก่อนหวานตาม ความเค็มไม่มี ถ้ายำเค็มบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยำต้องออกเปรี้ยวมาก่อนค่ะ อือหือ ว่าแซ่บครับ สุดยอด ใส่มือไปน้ำซ่อนสอมไปน้ำเด้อค่ะเด้อ กินคนเดียว กินไหนก็ได้ขอมันแซ่บเด้อพี่น้อง อืม อือหือ อืม เห็นดีปะคะ เปลี่ยนมุมมาแดดมันส่อง แดดส่อง อืม อืม สุดยอด แตง อืม อืมสุดยอด สุดยอด อ่า กุ้งกุ้งกุ้งพี่น้อง อืม ผัก อืม ปลาหมึก อืม สุดยอด อืม อืม แซ่บมากๆ อืม หนวดปลาหมึก อืม อืม ลูกชิ้นปลา ผักสลัด กุ้ง อือหือ เอาอีกเอาอีกแซ่บ อืม นี่พี่น้อง ที่เมื่อเพิ่นเอาไปปั้นแล้วก็ลดหน้าท้องกินลดหน้าท้องพี่น้อง เขาไม่ต้องปั้นกินเป็นสดๆเลย อืม หวานเด้อพี่น้องหวานหอม ลูกชิ้นปลา อืม อือหือ แซ่บ อืม หวานหอม อร่อย เห็ดแชมปิญยอง แซ่บคือกัน กุ้ง <coughs> ผักชีหอม บ้านเฮา อืม สลัด ชิ้นปลา อือหือ อืม แซ่บ ปลาหมึก อืม อืมแซ่บครับพี่น้องหนวดปลาหมึก อืม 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 สุดยอดเลยจ้ะ อืม ปลาหมึกล้วนๆเลยแต่ค่ะเด้อ อืม อือหือ อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องคะขออย่าปิดคลิปด้วยค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ